อ้าวบัตรนี่ ได้แท้ละ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ดื่มน้ำบัตรนี่ ดูผักสดเจ้านี้เขาชอบ มี อาหารบ้านเรา สวัสดีค่ะ โอ้ยมาหัวเราะอหย่างหัวเราะไข่สัก แม่ค้าเอาผักผักกันจองสองกรัม ค่ะ เขาบ่ท่านน่ะเปิดร้านอยู่พี่น้อง ไป คอย คอยอีหยัง คอยเมื่อเด้อ <laughs> คอยเมื่อยเมื่อยบ่ จักว่าจังไรดะ นี่ เห็นไหม เขายังไม่เปิดร้านเลย นี่ เรามานี้ก่อนละ เรามาแหกหมานละ <laughs> ขาดไม่ได้นะถ้ามาเนี่ย ผักกันจองนี้ต้องได้นะ ของชอบของชอบ นี่ได้แล้วผักกันจอง ของชอบ โอ้ย เมื่อกันบัดนี้พี่น้อง น้ำกับ หิวน้ำกับเพื่อหิวได้ป่ะ กันจอง จองข่อยเนาะ <laughs> อันนั้น ผักคันจองเหรอบางคนเขาก็เรียกผักคันจองนะ บางคนเขาก็เรียกผักคันจอง บางคนเขาก็เรียกเรียกไม่เหมือนกัน ได้ ได้ตั้งได้โค้กกับขนม ขนมจีน อันอื่นก็ไม่ อะไรมากมายแล้ว ก็มีแต่โค้ก ข้างถนนก็มี นี่ไงแบบ เนี่ย เซียนท้อ
แต่ราคาอย่างเดียวเนาะ ได้ ใช่มันมันจะหมดแล้วไงภูเก็ตอ่ะ
การจองผิด ใส่ หมูสับ โอ้ยเนาะ สิว่าพัดกับว่าพัด <laughs> ผัด ผัดใส่หมูสับนะผิดใส่หมูสับห่วย <laughs> สบายดี พี่แมวโอ้ย เมื่อยนำผู้บ่าวลาวนี่เด้ ผู้บ่าวลาวผู้บ่าวลาว บ่าวลาวไต้บ่เป็นผู้บ่าวลาวบ่ ขอบคุณทุกท่านเด้อ ที่มาทักทายนะคะ มาให้กำลังใจ สาวลาวใต้ จะกลับแล้วหนักโคก นี่ ได้สองอย่างแต่หนักหนักนะ <laughs> หนัก หนัก หนักโคกหนักโคกพี่น้อง ขนมกับเป็นตาแซ่บ
เฮ้ยแป๊บนึงเราด้วย
โอ้
มาได้จ้า
มันย่ามหิวเลยอีหยังก็อยากเบิดแหม สบายดีพี่แมว
ความได้เนี่ย คืออะไร
ดูรองเท้าดิ
น้ำเกลือ
คู่ละร้อยคู่ละแปดสิบ ตลาด นกคูเอา ตลาดยังนกคู แต่ไม่ใช่ตลาดนกคูกนะ อันนี้จะเป็นตลาดอะไรอย่างวะ ตลาด ตลาดบางใหญ่ นี่ว่าองุ่นดิร้อยห้าสิบ สดสด
เป็นแดงลิ้นจี่